สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบั้งไฟแสนแอดเทวดา บั้งที่สามต่อไปพี่น้อง ว่าจะเป็นจังไดจูดไปแล้วสองบั้งพี่น้อง จูดไปแล้วสองบั้งออก สี่ร้อยสิบห้ากับสี่ร้อยสิบพี่น้องเลย มาเบิ่งบั้งที่สามพี่น้อง กับบรรยากาศยามมื้อแลงตอนนี้ค่ำแล้วพี่น้องแต่ว่าบั้งไฟแสนยังอยู่พี่น้อง เห็นพี่น้องเห็นฐานบั้งไฟแสนบ่กำลังเอาขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ฐานเนาะพี่น้องไปเบิ่งหน้าฐานเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วพี่น้อง บั้งไฟแสนยังอยู่สองบั้งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่ง บั้งไฟแสนทีมงานแอดเทวดาบั้งที่สามพี่น้องเลย ยามมื้อแลงค่ำแล้วพี่น้องเริ่มค่ำแล้ว นี่แหละพี่น้อง
หนูเล่นเพียงที่เพิ่นเอาเบิดเรื่อง
บั้งที่สามพี่น้องเอ้ยสำหรับแรงนี่ จุดไปแล้วสองบั้งออกสี่ร้อยสิบห้ากับสี่ร้อยสิบพี่น้องเอ้ย อันนี้น่าจะเป็นบั้งสุดท้ายเนาะบั้งแอดเทวดาเนาะแม่นบ่พ่อใหญ่ เพิ่นสิเมื่อฮอดบ้านค่ำนี่นี่ อยู่มหาธนาไซ
ไปทอหกครับ พุ่นละครับเมื่อฮอดบ้านก็สิสามทุ่มพุ่นละ
สามทุ่มบ่
ครับ
เมื่อทั้งเมื่อทางไหนเมื่อทั้งกันพาน้ำย่อยนี่บ่
เสียนี่ครับ
โอ้ยเมื่อทั้งเส เพิ่นอยู่อำเภอมหาชนะชัยพี่น้องจังหวัดยโสธรพี่น้องเอ้ย มาจูดบั้งไฟพี่น้อง บ้านหนองห้าง เฮาได้เบิ่ง จากกุชินารายณ์ไปอำเภอมหาชนะชัยไกลเลยพี่น้องเด้อ บั้งไฟแสนบั้งสุดท้ายกำลัง แต่งองค์ทรงเครื่องพี่น้องกำลังมัดหางอยู่พี่น้องเอ้ย มารอลุ้นเนาะว่าเพิ่นสิออกเวลาเท่าใดสำหรับบั้งไฟแสนบั้งนี้พี่น้อง ครับพี่น้องมาลุ้นบั้งไฟแสนแอดเทวดาบั้งที่สามต่อพี่น้อง บั้งไฟแสนจากบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรพี่น้องมาลุ้น โอ้ยที่รี่เลยพี่น้อง แต่ว่าสุดท้ายลำดาบน้อยๆแต่ว่าไปได้พี่น้องข้อสู่ เอาสู่ข้อสู่ข้อเดินพี่น้อง บั้งไฟแสนบั้งนี่ทอหาเด้อพี่น้องเด้อ ทอหาพี่น้องทอหาโอ้บั้งไฟใหญ่ครับ ขึ้นไปแล้ว ใส่ หัว เดินแล้วก็ทำเวลาเกี่ยวออกไปตีวงแคบๆพี่น้อง แต่ว่าข้อยังลากได้พี่น้องข้อยังลากได้ เป็นบั้งไฟแสนทอหาพี่น้อง จากบ้านหัวเมืองตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรพี่น้องเอ้ย เกี่ยวขึ้นแล้วพี่น้องเกี่ยวขึ้นไปแล้วโอ้ข้อลากอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาสิบแปดนาฬิกากับอีกสิบนาทีพี่น้องโอ้ค่ำแล้วพี่น้อง แต่ว่าบั้งไฟแสนก็ยังทำเวลาได้พี่น้องเกี่ยวขึ้นไปเรื่อยๆ ข้อสู่ไปเรื่อยๆพี่น้องข้อสู่ขึ้นไป สำหรับบั้งไฟแอดเทวดา ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อซูมบ่ได้พี่น้องบั้งไฟบินสูง ยังทำเวลาได้พี่น้องยังเกี่ยวยังเดินยังดียังเดินไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวมาเราลุ้นเวลาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิออกเท่าไรตอนนี้เวลาก็สิบแปดนาฬิกากว่าแล้วพี่น้องค่ำแล้ว บั้งไฟก็ยังอยู่อีกสองสามบั้งพี่น้องบั้งไฟหมื่นยังอีกอยู่พี่น้องเลย แต่ว่าค่ำแล้วตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเราลุ้นเวลาพี่น้อง ครับพี่น้องบั้งไฟแอดเทวดาบั้งที่สามลงแล้วพี่น้องออกสามร้อยยี่สิบห้าพี่น้องเลย พอเป็นบั้งไฟแสนทอหา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด subscribe บักลาหลายๆเสนมีกำลังใจใจเกมพี่น้องเบิ่งต่อไปพี่น้อง ไปเบิ่ง บั้งไฟหมื่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ